คนเราเวลาทำผิดกฎหมายมักจะหนีตายแบบไม่คิดอะไรเลยนะคะ อย่างกรณีนี้ค่ะที่แม่สอดจังหวัดตากเนี่ยรถกระบะขนแรงงานต่างด้าว
ครับ
ปรากฏว่าหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่จนเสียหลักนะคะ ไปชนรถชาวบ้านจนได้รับความเสียหาย ขณะเดียวกันแรงงานต่างด้าวก็ถูกรวบตัวเอาไว้ได้ค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณใกล้กับสี่แยกแม่ตาว ตำบลแม่ตาว อำเภอแม่สอด จังหวัดตากค่ะ รถกระบะคันนี้เนี่ยกลับรถแล้วก็ขับหลบหนีจุดตรวจสกัดบนถนนเสรีไทยที่ตำบลแม่สอด อำเภอแม่สอด ตำรวจเขาสังเกตเห็นพิรุธก็เลยรีบติดตามจับกุมจนรถกระบะคันนี้ไปเฉี่ยวชนกับรถกระบะอีกคันหนึ่ง แล้วก็ไปชนท้ายกับรถมอเตอร์ไซค์ก่อนที่จะเสียหลักพลิกคว่ำก็ทำให้รถคู่กรณีซึ่งก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์ติดคาอยู่ที่บริเวณกระโปรงหน้ารถกระบะนี่แหละค่ะส่วนรถกระบะอีกคันก็ได้รับความเสียหายด้านหน้าพังยับเยินเลยทีเดียว เหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดสองคน เดือดร้อนตำรวจต้องไปช่วยออกมาจากรถในสภาพนี้ละค่ะ
ครับตรวจสอบภายในรถก็มีแรงงานประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็คาดว่าจะมีชาวจีนหลบหนีเข้าเมืองปนอยู่ด้วยซึ่งมีจำนวนหกคนเป็นชายสองคนแล้วก็หญิงสี่คนรถกระบะก็มีนายเฉลิมพลอายุสามสิบหกปีเป็นคนขับเบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาซ่อนเร้นอำพรางหรือว่าช่วยด้วยประการใดๆแก่บุคคลต่างด้าวให้รอดพ้นการจับกุมนะครับข้อหาขับรถประมาทหวาดเสียวขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตหรือร่างกายของผู้อื่นและขัดคำสั่งเจ้าพนักงานซึ่งสั่งการตามหน้าที่กับนายเฉลิมพลนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ